เรียนครับ ไปไหนครับ หันหน้ามาพูดกันดีๆ เห็นไหม เอว เอว ทำอะไร หืม มีนักเลงประจำถิ่นได้นี่ อืม รู้ว่าฉันทำอะไรเธอก็ได้ สวัสดีค่ะ มาหาน้องไข่ตุ๋นนะคะ ไปไหนแล้ว เข้ามาก็แวบเลย หายวับ ตุ๋น ตุ๋น สวัสดีค่ะ เด็กๆนะให้อาหารเม็ดไปแล้วยังงอแงกันอยู่ อยากจะกินปลานะคะ ตอนนี้เราก็อบปลาแล้ว แต่ว่าเรารอให้มันเย็นก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะ หนึ่งล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจค่ะ ดูข้างหลังไปก่อนนะคะ ดูข้างหลังไปก่อน อาจจะมาไลฟ์สดก่อนเวลานะคะ ปกติก็จะเป็นหนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะคะ เห็นเด็กๆมารวมกันทั้งสามตัวก็เลยถือโอกาสไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวก็ ถือโอกาสไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ทำคลิปนะนะคะ ในช่วงนี้ก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ แมวของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็พืชผักสวนครัว แล้วก็ต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ที่เราทำอยู่คลิปตอนนี้นะคะ ก็สามารถติดตามชมคลิปของสามสาวได้นะคะ ก็จะลงทุกวันนะคะ คลิปของสามสาว แต่นิสัยไม่เอาลูกทะเลาะกันอย่างนี้ไม่ถูกนะ มีลูกนะ อืม ไม่มีอะไรค่ะ เด็กๆไม่กินเส้นจ้า เด็กๆอยากจะกินปลานะคะ เด็กไม่ชอบเส้นจ้า เด็กจะไม่กินเส้นนะคะ อยากจะกินแต่ปลาจ้า เดี๋ยวนะไปดูปลาก่อนว่าจะได้กินไหมเนาะแต่ละคนเป็นอย่างนี้สงสัยจะไม่ได้กินปลาละ ขอบคุณนะคะหกล้านดวงใจค่ะไก่ตุ๋นคะ อย่าเดินไปเดินมาสิลูก เดี๋ยวไม่ได้กินนะนี่ ขอบคุณหกล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สามสาวขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ไข่ตุ๋นนะคะ เด็กๆมาเลยจ้า มาเลยมาเลย เอามาเลยจ้า มาเลยนะคะ เด็กๆมาเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะตั้งให้ดูนะคะ จะเอาอาหารให้เด็กๆ อาหารเม็ดก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ยอมกินเนาะ เดี๋ยวนะ ไม่มีใครมาหาเราเราก็จะไม่ให้อาหารค่ะ เรารู้แล้วว่าเราจะกินอาหารนะคะ ไม่มีเด็กมาให้กิน เราก็จะไม่ไม่เอาให้เด็กค่ะ ถ้าเด็กงอแงแบบนี้ เริ่มเดินมาแล้วค่ะ เริ่มเดินมาแล้ว เริ่มเดินมาแล้ว อืม ตรงนี้ตุน แต้ว แต้ว
เจ้าว่าจะนอน
อืม
อยากอยู่แต่
อืม จ้า ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายนะคะ กำลังพาเด็ก กำลังทำอาหารให้เด็กกินนะคะ กิน <laughs> อบปลาทูนะคะ ให้เด็กๆทานนะคะ
จ้ะ
ขอบคุณมากทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณคนเดินทาง นะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสไลฟ์สดนะคะ
แม่นค่ะ
มาติดตามเด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆกำลังจะหาอาหาร พอดีว่าอบปลาทูมันยังร้อนอยู่ก็เลยยังไม่ให้เด็กทานนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณ สิบสี่ล้านดวงใจ สิบห้าล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะ ตอนนี้ทุกคนนั่งรอนะคะ เด็กๆนั่งรอ รอนะคะ รอ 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 อันนี้ก็รอ ชิคเก้นไปไหนละ เห็นไหมสถานที่เราต้องอยู่ไกลกันนะคะ เพราะเด็กเขาไม่ชอบกินเส้นค่ะเขาชอบกินปลานะคะเขาก็เลยอยู่กันคนละมุมนะคะ อ่าถูกต้องเห็นไหมน่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ คนเดินทางนี่ก็ ขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี ของดีมาแชร์เนาะขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจนะคะขอบคุณสิบแปดล้านดวงใจค่ะที่แวะมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวก็พามาเล่นกับเด็กๆนะคะตอนเย็นนะคะ แต่ว่ารอให้ปลาทูนั่นก่อนแล้วก็ จะให้เด็กกินอยู่นะคะขอบคุณนะคะ มาดูชีวิตของเด็กๆนะคะยามเย็นรออาหารแล้วเอาอาหารเม็ดให้ก็ไม่ยอมทานกินกินเสร็จแล้วก็มานั่งรออีกรอว่าเรากินข้าวกับอะไรแล้วก็จะรอกินปลากับเรานะคะ สามสาวก็เลยไปซื้อปลามาจากตลาดนะคะปลาทูนะคะ ปลาทูนะคะมีสามตัวก็จะเอาเอาให้กิน สามหัวพอดี อย่าให้มันเย็นก่อนเพิ่งเอาออกมาจากเตาอบนิดนึง <coughs> เอามาจากหม้ออบโอ้ ทำให้สุกนะเพิ่งเอาออกมาจาก ออกมาจากทอดเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ไหนคนไหนอยู่ไหนจะได้กินปลาทูหรือเปล่าไข่ตุน ตุน อยู่ไหนตุนน่ะ ไหนตุนน่ะ ทำไมไม่เห็น อยู่ทางโน้นจะไม่ได้กินนะคะ เอาแตวไป แตวไปเลยไข่ตุน chicken chicken ไหน chicken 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 ค่ะ chicken ไหน chicken อันนี้ก็ให้ไปแล้วนะคะหนึ่งตัวก็คือ chicken อ่าไข่แตงแตวนะคะ อีกตัวไม่ยอมกินนะคะก็แล้วไปนะคะ อ่า chicken อ่า chicken ก็มากินแล้ว chicken ก็มากินแล้วนะคะ ไข่ตุน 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 อยู่ไหนไข่ตุนน่ะ ไข่ตุน ไม่ยอมมาเลยเหรอ กลัวมากนะคะกลัวเพราะว่าเขาไม่กินเส้นค่ะ เขากินแต่ปลานะคะ มานี่ตุนเนี่ยเนี่ย อ่าออกมาทางนี้อ่ะ เขาจะไม่กินเส้นค่ะเขาจะกินปลานะคะเขาบอกแล้วเขาไม่กินเส้น โอ้ขอบคุณมากค่ะ ลำตรงโมบาย ตู
อืมดูอย่างที่มันเก่งเลย
ขอบคุณมากนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ลำโทง ไม่อยากก็ อะไรนะ เดี๋ยวฉันทำไมก็ แหลมทองเหรอไม่ใช่ แหลมทองโมบาย ขอบคุณมากนะคะ ที่มาทักทายน้องไข่ตุ๋นขอบคุณมากๆค่ะ เราให้เด็กกินไม่เป็นระเบียบนะคะ ถ้าอาหารแบบนี้เด็กชอบกันนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารเม็ดเขาจะเข้าแถวกินเรียงกันค่ะ แต่อันนี้ โอ้ต่างคนต่างชอบกินนะคะ ให้กินคนละหัวก็พอแล้ว เพราะว่าเราก็ เอาอาหารเม็ดให้แล้วนะคะ วันนี้น้องไข่ตุนเป็นยังไงบ้างคะ โอ้ น้องไข่ตุนสบายดี น้องไข่ตุนวันนี้สบายดี รอทานปลาไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไข่ตุน ตุน อ่ะทักทายหน่อยลูก ไข่ตุนครับ ไข่ตุนครับ อิ่มหรือยังไข่ตุน สบายดีเลย กินตลอดนะคะ น้องไข่ตุนสังเกตหุ่นได้เลยนะคะ วันนี้น้องไข่ตุนไม่งอแงเท่าไหร่ค่ะ แต่เฝ้าตลอดเลยไม่ยอมไปไหน รอกินอาหารปลานะคะ อาหารเม็ดกินอิ่มแล้วก็มานั่งรอกินอาหารที่ เราดูว่าเจ้าของกินปลาไหมวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะรอ รอทานนะคะ แต่เราก็ ก็ห่วงเด็กนะคะ นานทีก็เอาปลามาให้เด็กกินนะคะ วันนี้ก็ได้ปลาทูนะคะ ได้ปลาทู มาทำให้เด็กทานนะคะ ยังร้อนอยู่ก็เลยให้กินแต่ส่วนหัวอย่างเดียว เห็นไหม มี มี <laughs> เห็นไหม อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ไอ้ชิคเก้น เห็นแต่ตานะคะ แอบนะ แอบขโมยจะขึ้นเก้าอี้นั่นนะ ได้กิน ได้กิน <laughs> ได้กินปลาทู อาบ <laughs> นี่ไงไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋นครับ อยู่นี่ครับ ไข่ตุ๋นครับ ตุ๋น ตุ๋นครับ น้องไข่ตุ๋น อ่า ทักทายหน่อยครับ ทักทายหน่อย อ่า นั่ง อ่า นั่งก่อนนะไข่ตุ๋นนะ เพิ่งไปไหนนะ นั่งรอก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาเล่นกับเด็กๆเนาะ เลิกงานหลังเลิกงานตอนเย็นนะคะ เด็กๆก็ชอบกิน กินปลา <laughs> ก็จะมาเฝ้า ปกติถ้ากินเสร็จแล้วก็จะไปกินน้ำแล้วก็ไปนอนเล่นที่ตะกร้านะคะ ไข่ตุ๋นอิ่มหรือยังลูก ไข่ตุ๋น อิ่มหรือยังลูก ตุ๋น อืม เราดูนะคะ จะให้ดูคนละมุมก่อนเด้อ นี่ไข่ตุ๋น แตงแตว ชิคเก้น อ่า แต่ละตัวอยู่คนละมุม มีนจำได้ไหมคะ ใครเนาะน้องมีน นานทีไรแต่จำคนไม่ได้แต่บัดนี้ จำได้ไหมคะ อ๋อค่ะ อันนี้ไข่ตุ๋นค่ะ ขาวดำนี่ไข่ตุ๋น ถ้าดำหมดตัวล่ะชิคเก้น แต่ถ้าแม่เขาน่ะคือแตงแตวตัวนี้ค่ะแตวน้องแตวนะแตงแตวแม่นะคะ แม่ของเด็กๆทั้งสองคน แม่ของชิคเก้นกับไข่ตุ๋นนะคะ อายุเยอะกว่าเพื่อน ไข่ตุ๋นน้องสุดท้องค่ะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ฝนยังไม่ตกเหมือนเดิม เห็นแต่ไปตกแต่ อีสานใต้เนาะ อืมอืมอืมเอาไปไหนนะไข่ตุ๋นทำอะไรนะตุ๋นทำอะไรนะดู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 ตุ๋นทำอะไรนะ อ๋อ ใส่ไปมาก ตุ๋นทำอะไรคะตุ๋นทำอะไรคะ ตุ๋นทำอะไรคะได้กินได้กินปลาเหรอ ได้กินปลาก็นั่งอยู่นั่นแหละนะคุยกันก่อนคุยกันก่อนทักทายเพื่อนๆก่อน อ่าอยู่นั่นแหละ จะไปทำอะไร กินอาหารก็กินแล้วจะกินวันละกี่ครั้งเนี่ยฮะ น้องมีนขอบคุณน้องมีนคุณลำ ลำทองเหรอลำทองโมบาย แล้วก็คนเดินทางเนาะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณมากค่ะ ได้กินปลาทูแล้วก็มองหาเลยทีนี้ ปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหน ให้ทานอยู่บ่เนาะเนี่ย อีกตัวนั่งเฝ้าทางโน้นละ อะไร มีอะไร มีอะไรอ่ะตุนมีอะไร ไข่ตุนมีอะไร ฮะ ไข่ตุนมีอะไรคะ มีอะไรน่าทานไหมคะ มีอะไรน่าทานไหมตุน หืม อ๋อ ใช่เหรอจะได้กินอยู่บ่วันนี้นะ สงสัยจะไม่ได้ทานแล้ว ถ้าดื้อนะจะไม่ได้ทานนี่ อุตส่าห์ว่าจะ ฉายตัวให้คนดูนานทีมาออกไลฟ์เนี่ย ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ สามสาวขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ไปไหนคะ จะไม่ได้กินแล้ว โดดแล้วโดดตับ <laughs> โดดไปแล้วหนึ่งนะคะ โดดไปแล้วหนึ่งนั่งลงข้างล่าง อืม สวัสดีค่ะ ยายหอมหวานที่มาให้กำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาว ทุกๆคนเลยค่ะ ที่มามาให้กำลังใจสามสาวนะคะ สามสาวขอบคุณมากเลยค่ะ อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ <coughs> ไปแล้วไปแล้ว ว่าจะไปกินอาหารเม็ด ก็ไปเจอ <laughs> ก็ไปเจอแม่ตัวเองอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ อืม อืม ชิคเก้นดี ชิคเก้นดี ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ วันนี้ก็มาดูน้องไข่ตุ๋นเนาะ เหมือนจะไม่งอแงแต่วันนี้งอแงละ ขอบคุณคนเดินทาง แหลมทอง น้องมีน ยายหอมหวานนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ สามสาวก็จะไลฟ์ก็ประมาณนี้นะคะ ปกติทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มวันนี้ หกโมงเย็นเห็นเด็กๆมาพร้อมกัน สามสี่ตัวก็เลยถือโอกาสไลฟ์เลยนะคะ และสามสาวก็สามสาวช่องของสามสาวก็จะทำคลิปนะคะ ออกออกทุกวันนะคะ จะลงทุกวันนะคะ คลิปก็อย่าลืมติดตามคลิปให้กำลังใจกับสามสาวด้วยนะคะ สามสาวขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ขออนุญาตหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ